เดือนกรกฎาเนี่ยจะมีโชคลาภมาละ
ตอนนี้แหละก็โอ้โหเรียกว่าทั้งน้ำจิ้มทั้งอะไรโอ้โหครบรสอ่ะ ครบรส
หนึ่งก็คือได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างประเทศ
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วาร์ปทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP นะครับและทางเพจโหราวาร์ปพยากรณ์ใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงให้ดังใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเทิน และผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะครับหนังสือเชื่อ Sixth Sense ของคุณ
เนี่ย
เล่มนี้จะมาพูดถึงเคล็ดลับ33ข้อที่จะทำให้คุณมี Sixth Sense หรือพูดง่ายๆเหมือนกับว่า มีพลังจิตบางอย่างที่สามารถตัดสินใจล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องไม่ว่าจะเล่นหุ้นเล่นหวยหรือตัดสินใจทำสิ่งต่างๆก็จะลงตัวมากขึ้น
อืม อ่า
เคล็ดลับก็มีทั้งเคลียร์ฮวงจุ้ยบ้านจัดตกแต่ง ห้องสถานที่ใหม่หรือแม้แต่การสังเกตอาการทางร่างกายบางอย่างเป็นตัวบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่วงหน้าได้
อืม อันนี้ม
โอ้อันนี้น่าสนีใจ
อะไรนะตามอยู่ตามร้านหนังสือชั้นนำไหมครับ
อันนี้ก็เป็นสามารถติดต่อกับทางเพจเราได้นะครับเราจะมีหนังสือมือสองแนวพัฒนาตัวเองเพิ่มพลังความสำเร็จพลังจิตใต้สำนึกกดดึงดูดทางเพจเราซึ่งจะมาเสริมกับทักษะการดูดวงได้
เพจเราได้ ถ้าสนใจ อืม อ่า
เพื่อให้เราเหมือนกับว่ามี skill ในเรื่อง
หรือคล้ายๆกันการปรับทัศนคติได้
คนเขียนคนนี้เป็นเก่งมากเป็นเหมือนกับว่าคนมีญาณของทางอเมริกา
อืม
เขาจะมาบอกเคล็ดลับว่ากินอาหารยังไงออกกำลังกายหรือทำอะไรยังไงให้เหมือนจิตมัน alert ขึ้น
อืม
คิดอะไรได้แม่นยำขึ้นประมาณนั้นนะครับ
โอเคครับผม
ส่วนผู้ประกอบการหรือท่านใดที่สนใจ เป็นผู้สนับสนุนรายการของทางโหราวาร์ปช่องเราก็สามารถติดต่อ
อืม
เราสองคนได้
น่ะโอเคครับ
ประมาณนั้นครับ
เริ่มราศีเมษ
เดือนกรกฎาคมซึ่งเดือนกรกฎาคมต้องบอกก่อนว่าเป็นเดือนที่มีดาวจรเมามันมาก
เดือนกรกฎา ดาวมันมากเลยนะ อืม
คือดาวเล็งกันประมาณ 5-6 ดวง
โอ้
ทำให้ทุกดาวทำงานเกือบเอาว่าทำงานแปลว่าดาวมันส่งผลละ
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าดาวย้ายมาตั้งนานดาวพฤหัส
ไม่เห็นมีผลอะไรเลย
ทำไมไม่เห็นจะมีอะไรดาวพฤหัสย้ายมาตั้งแต่เมษามีนาแล้วไม่เห็นจะมีอะไร
เออใช่ไหม เพราะว่าไม่มีก
เพราะมันไม่มี
าร spark กันนะ
การ spark กันของดาว
อ่า
แต่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวเกือบทุกดวงมันจะ
ใช่ มีการ spark กัน
spark โดยเฉพาะดาวพฤหัสในเรือนลาภะที่ราศีเมษบอกว่าไหนว่าลาภะโชคลาภ
เออไม่เห็นมาสักที
ไม่เห็นมา นั่นแหละเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีโชคลาภมาละ
ตอนนี้แหละก็โอ้โหเรียกว่าทั้งน้ำจิ้มทั้งอะไรโอ้โห ครบรถอ่ะอ่าครบรถ
หนึ่งก็คือได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ต่างประเทศเพราะพฤหัสมาจากสุภ
อืมอ่า ใช่
วินาศ
สุภวินาศมาแบบ
มาแบบไม่คาดฝัน
ฉับพลันอ่า
เข็มขัดสั้นกันเลยทีเดียว
อ่าใช่ใช่
และดาวเกตก็มาให้โชคในภพปุตตะเช่นกัน
อ่า
ช่วงนี้ก็อารมณ์เหมือนกับว่ามันทำบุญทำกุศลสร้างบุญบารมี
แล้วจะดีแล้วจะดีแล้วจะดี
ช่วงนี้โอ้โหมาแบบเต็มๆ
แล้วก็ส่วนดาวตัวเองก็ไปเล็งไปเล็งพฤหัส
ดาวตัวเอง
อ่า
เอาต้นเดือนก่อนช่วงต้นเดือนคือวันที่1ถึง 20เนี่ยดาวตัวเองอยู่ราศีกรกฎ
อ่า อ่าก็อาจจะ
อยู่กับดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์
อ่า อ่าก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอึดอัดนิดนึง
มันเหมือนกับว่า
งานอะไรก็เหนื่อย
มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่กับคู่กับเพื่อนกับคนรักแต่
อ่า
ยังมีความสุขอยู่ในบ้านนะแต่อยู่แล้วแบบมีเรื่องกดดันผะอืดผะอมนิดนึง
อ่า อ่าค่อนข้างจะมีความเครียดนิดนึงไม่ราบรื่นนะไม่ราบรื่น
มีความมั่นคงในงานในสิ่งที่ทำ
อืม อ่าแต่
แต่ว่า
อืม
แฝงไปด้วยความอึดอัด
อ่ามันมีความไม่สบายใจแฝงอยู่
การเงินได้มาอย่างง่ายๆเพราะเป็นราชาโชคมีคนช่วยเหลือ
อ่าอ่าแม้จะเป็นราชาโชคนะ
มีเงินเยอะด้วย
อ่า
เงินเยอะเงินมากเงินมาอย่างง่ายๆและเงินส่วนมากจะมาจากที่บ้าน
อืมอืมอืม อ่า
อาจจะพ่อแม่ช่วยเหลืออาจจะคนในบ้านช่วยเหลือสามีภรรยาเลี้ยงดู
อ่า อืมอ่า
หรืออาจจะทำงานในบ้านแล้วได้เงินอะไรไม่รู้
อันนี้คือช่วงต้นเดือน อ่า
แต่มาอย่างง่ายๆก็จริงแต่แฝงไปด้วยความกดดันเพราะมีดาวเสาร์เล็งอยู่
อ่า อ่าใช่แต่พอหลังจาก
อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างทำให้รู้สึกแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
แต่ พอช่วงวันที่20กรกฎาคมโอ้โหคราวนี้แล้วก็
เกิดสภาวะดาวย้ายพร้อมกัน3 ดวงในวันเดียว
อ่า โอ้โหเรียกว่าแบบว่า
โอ
spark กันแบบ โอ้โหตุ้งเลย
อังคารกับศุกร์เดินเคียงคู่ตะลูหงันกัน ย้ายเข้าราศีสิงห์พร้อมกัน
เออเจอกับดาวเกตอีก
เดินแบบดาวเกตที่ยืน standby รออยู่ก่อนแล้วเกิดสภาวะที่เรียกว่าเลข6395ขึ้น
โอ้โห โอ้โหนี่มันเลข
โอ้โหนี่มันเลขกวนอูชุดใหญ่
เอ้า เลข
โอ้โหถ้าเป็นเบอร์มือถือนี่6395นี่แพง
คือถือ อ่าอันนี้คือถ้าคนที่เชื่อในศาสตร์ตัวเลข
เป็นเลขโอ้โห
ก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้นี่พลังดีเลยนี่
มันมีพลัง
อ่า
6395ในพระภพดีด้วยไง
อืมในภพปุตตะลาภะ
ปุตตะลาภะ โอ้โห
แหมอันนี้
ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณที่ราศีเมษแล้วดูเราอยู่แล้วมีเลข6395อะไรอย่างนี้ในเบอร์มือถือเนี่ยเลขนั้นจะ
อืมอืมอืม
spark พุ่งพล่าน
อ่า อันนี้ก็ถือว่าแบบว่าแหมค่อนข้างจะ
เป็นไง
คือดาวทำงานแน่นอนอันเนี้ยใจ
ดาวทำงานแน่นอนเพียงแต่
คือจะเห็นแล้วว่าชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงแล้วเนี่ยอ่าอันเนี้ยอ่า
รุนแรงนะรุนแรงนะ
อันนี้สังเกตได้เลย
20 กรกฎาคมเป็นต้นไปนี่ เป็นช่วงที่ซื้อหวยเมามันมาก
อ่า
อยู่ยานในการซื้อหวยมาไม่รู้ว่าอ่านเล่มนี้หรือเปล่ายานเลยมา
อ่า
ก็เหมือนกับว่าอยู่ๆเก่งเลขแม่นขึ้น
อ่าอันนี้ความชัดเจนในเรื่องของโชคลาภอ่า
มันจะมี
มี
อาจจะฝันแม่นด้วย
อืม
ฝันแม่นแล้วไปซื้อแล้วมันถูก
อ่าอ่า
หรือบางคนบอกไม่เล่นหวยไม่ซื้อลอตเตอรี่ค่ะแต่มีเงินใน ออมสินไง
อ่าถูกอีก
ถูกอีก
อ่า
เราไม่รู้ว่าคุณมีกองทุนอะไรบ้างไงคุณอาจจะไปเก็งอะไรสักอย่างคริปโตบิตคอยหรืออะไร
อ่า อันนี้ถ้าลงทุนเนี่ยก็ยังได้อยู่เพราะว่าราหูยังอยู่ในภพการเงิน ถือว่าก็คือ ราศีเมษเนี่ยคือเสี่ยงโชคในเรื่องของการลงทุนการเทรดหุ้นยังได้ใช่ไหม
คือเมษนี่
เงินมาจากอะไรอะเรื่องออนไลน์ก็ยังได้
โคตรเฮงอ่ะ
อ่า
เดือนนี้เฮงมา
นี่ถือว่ายังเป็น เดือนที่ประสบความสำเร็จนะ
เฮงจัดแล้วก็ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายกลางเดือนกรกฎาเป็นมหาจักร
อืม อ๋อนี่อันนี้
ปุตตะมหาจักรแปลว่าเสี่ยงโชคแล้วได้มากมหาศาล
โอ้โห นะ อืม อันนี้มันเข้าเรือนพันธุด้วยนะ
แปลว่า
นะ
อะไร
โอ้โหอันนี้ก็เรียกว่า
เป็นกอบเป็นกำ พันธุเป็นกอบเป็นกำ
คือมีโอกาสตั้งหลักปักฐานเลย
โอ้
เห็นไหม
คือไม่เฮงตอนนี้แล้วจะเฮงตอนไหน
ชีวิตก็เรียกว่าแบบมีความ มั่นคงอ่ะมีความมั่นคงในชีวิตในเรื่องหน้าที่ในเรื่องของที่อยู่อาศัย
<coughs>
ในเรื่องครอบครัวหรือในเรื่องของออฟฟิศเรื่องของที่ทำงานอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ได้เลยอันนี้
เพียงแต่โชคลาภที่ได้จากดาวพฤหัสหรือผู้ใหญ่เนี่ย มันอาจจะเป็นโชคลาภแบบว่ามีการแบบว่าผะอืดนิดนึงเพราะมันถอยหลัง
อ่าพฤหัสเดินอาจจะเดินไม่ดีเท่าไหร่
ดาวพฤหัสถอยหลัง คือดาวพฤหัสทำงานแต่ถอยหลัง
อ่า
มันก็เหมือนกับว่าผู้ใหญ่จะมอบหมายโชคลาภให้แต่มาเหมือนมาหายหาย
อ่าไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อย
คือเราต้อง follow ไง
อ่า
ไอสภาวะดาวอย่างนี้คือเราต้อง follow
อืม
เขาอาจจะโทรมาแล้วหายไป2 อาทิตย์ เราต้องตามเขาเองมันเป็นสภาวะดาวแบบนี้คือโอกาสมาแล้วแต่มันเหมือนมีอะไรคุมอยู่
<laughs> อ่า ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าในเมื่อดาวเป็นอย่างนี้ยังไงตัวเองก็ต้อง
อะไรอย่างเงี้ย
support ตัวเองอยู่
support ตัวเองคือเราต้องตาม
ไม่ เราต้อง
คือ
active ให้มาก
เขาอาจจะเสนอโอกาสมาแล้วเขาก็หายเงียบไปในป่าดงดิบเราต้องโทร
อืม อ่า อ่า
follow ติดตามนิดหนึ่งมันจะเป็นสภาวะนั้น
อันนี้ก็ ต้อง ดูจังหวะแต่ถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ดีในเรื่องของการเงินการงานความรักเป็นไงเนี่ย
ดี ความรักราศีเมษก็ดีอีกครับเพราะดาวศุกร์นี่ดีทั้งเดือนครับ
อืม โอ
ช่ว้งครึ่งเดือนแรก
อืม
ความรักก็คือถ้าใครเอาคนโสดก่อน
อ่า
คนโสดจะเจอคู่ในละแวกบ้าน
เพราะว่ามันอยู่ใน
พันธุ
เรือพันธุอ่า
มาแบบราชาโชคด้วย คือมาแบบงงๆอยู่ๆกดลิฟต์
อ่า
ลงมาคอนโดไงลงมากินข้าวข้างล่างเจอคู่โอ้โห
อ่าอ่าในช่วงครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนแรกนี่เล็งไว้
ใครอยู่คอนโดอาจจะเจอกันในลิฟต์
อ่า อันนี้
เจอกันในลิฟต์ขึ้นจากชั้น1ไปชั้น18
คือในครึ่งเดือนแรกเนี่ยมีโอกาสเขาเรียกว่า มีโอกาสที่แบบ ตกล่องป่องชิ้นเป็นพันธุพันธะเลยนะ
เจอกันละแวกบ้าน
แต่ว่าถ้าเป็นครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะว่า
ขึ้นเดือนหลัง
อาจจะเป็นความรักใสๆใหม่ๆ
ใสๆหน่อยมันจะแนว puppy love หน่อยอาจจะได้กินเด็ก
อ่า อ่า
ครึ่งเดือนหลังนี่จะได้กินเด็ก
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดหลังวันที่20ไปใครเข้ามาในชีวิตถ้าหน้าแก่นี่เริ่มไม่ใช่
ไม่ใช่
ให้สังเกตว่าครึ่งเดือนหลังคนที่ใช่จะต้องเด็ก
ต้องมีเด็กอาจจะเป็นเรื่องของวิธีคิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ วิธีคิดที่แบบว่ายังดูแบบว่ามีความใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นลักษณะนี้
ส่วนใคร ที่มีคู่อยู่แล้วก็ เดือนต้นเดือนก็ไม่ได้ทำอะไรทำกิจกรรมกันในบ้าน
อ่า อันนี้ก็คือเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นมั่นคง
ไม่รู้ ครอบครัวสุขสันต์ทำกิจกรรมกันในบ้านแต่พอหลัง20 กรกฎาไป
สุขสันต์อยู่แล้ว นะ อ่า ก็มี
พาคู่ไปเที่ยวยังสถานที่
มีสถานที่ใหม่ๆ
อาจจะไปไม่รู้ไปไหนกันที่มันใหม่ๆ
ก็อาจจะไปทำบุญก็ได้เพราะว่า
ไปเจอดาวเกตอีก
เจอดาวเกตนะ
ทำบุญวัดใหม่ที่ไม่เคยไปกับคู่
ไปร่วมทำบุญกัน นี่อันนี้
เห็นไหม
ใช่ใช่
เนี่ยครึ่งเดือนหลังอาจจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้น่าจะไปทางศาสนาละ
ประมาณนั้นประมาณ
พาคู่ไปร่วมทำบุญก็จะเสริมบุญบารมีร่วมกันนะ
นั้น
แล้วก็อันนี้ก็จบนะแล้วคลิปนี้ถือว่า
โอเค
ทางราศีเมษเนี่ย
เฮง
เฮงมาก เฮงมากเลยก็ติดตามคลิปต่อไป
ดังนั้นเราลองพบกันใหม่เดือนหน้าว่าเดือนสิงหาจะเฮงเหมือนเดือนนี้ไหม
นะ
พบกันต่อไปเดือนสิงหาคม
ครับผม
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ